สวัสดีครับผมสาวจัน
ไปก่อน
สวัสดีสวัสดีพี่วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องไฟทุกคนในรอบอะไรเนี่ยชาวชัน เกือบเกือบสองปีครับพี่น้องเอ้ย ที่บ่าวเหนือไม่ได้พามาในตลาด คลิปนี้ตื่นเต้นสาวจานก็ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เข้ามาตลาดนาน วันนี้เป็นคลิปที่พาผู้พี่มาเดินเที่ยวในตลาด เนาะสาวจานเนาะ
안녕하세요.
สาวจานไปไหน ในช่วงวันหยุดเทศกาลเหมือนเดิม พูดกับพี่น้องเอ้ยพ่อยายนะ เอาน้องปุ้ยสวัสดีพี่เป็นไง น้องเล็กก็มาอยากกล้าเข้ากล้องนะ
เหยียบถิ่นเก่าวันนี้เหยียบถิ่นเก่า
มาเหยียบถิ่นเก่าพี่น้องเอ้ย พากลับมาเดินเที่ยวตลาด แต่ใช่ไหมไหนล่ะ
ผู้หญิงเขาไปได้เลยดิ
ฮะ
มาเลยเขาก็เป็นคนขับ เขาก็พาผมมา
เออนี่ร้านพะโคมพี่น้องเลย
ใช่หน้าหนาว
อืม ไอ้นั่นหนาวแล้ว เอายาง
ฮะกินได้เหรอ ที่ไหนเหรอ เจ็ดแมนมาแล้วเหรอ
ราคายังไงราคายังหนา
โอ้ ตัวชี่ไหม อันนี้รอบนอกแม่นปะ
ในรอบนอก
เออรอบนอกมันจะอยู่ในตลาดพี่น้องเด้อ
เดินเข้าไปในนี้
แม่นอยู่ ปุ่น เห็ด โสมพี่น้องตัวมากจะเป็นโสมเด้อ มันแก้ว
뭐가 문제로
เปิดงานกันนะ
เออ เอาตัวเขาน้ำมาก่อนก็ได้ น้ำมาก่อนก็ได้ ถ่ายข้างหลังไม่เห็นหรอก
อายเนี่ย
<laughs> น้องเล็กอยากอายครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้มา
น้องเล็กเมืองเลย
มาย่างกันอย่างวะ
ฮะ
เทศกาลหยุดชูชกด้วยนี่
แน่นโยชูโชคครับยุทธชูโชค
ก่อนก่อนวันไหว้วันหนึ่ง
พรุ่งนี้ไหว้ แต่วันนี้เป็นวันที่ประจับใจกันอยู่เนาะ
อืมวันจับใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตลาดไม่มีนะ
พรุ่งนี้ตลาดเงียบกริบ
กิบกิบเลย
เพิ่งกับบางร้านก็เปิดแต่แทบจะบ่มีคน
ไปสิพาพี่ไปเดินในตลาดเลยเนาะ
อืม
น้องเชฟแมน มาแล้วครับเชฟแมนที่ไปส่งเงินไปส่งตัง ข้ามไปส่งเงิน
ข้ามประเทศ
มากับเชฟเบียร์ไม่ต้องห่วงดอกขึ้นรถเมล์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บถ้ามาสองคนถ่ายอยู่หัน
<laughs> สองคนในท่านั่นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมีคาราโอเกะด้วย
ฮะ
เออ
โอ้มีคาราโอเกะไทยด้วยนี่
ทุกประเทศ
นี่
ข้างบนนี่
คาราโอเกะของไทยพี่น้องเอ้ย คือห้องเพลงไทยได้ไงเนาะ
มีอยู่รุ่นสมสารพุ่นล่ะ
บอกคอยยูทูบมันหน่อย คอยยูทูบมันหน่อย
<laughs> จะมือเนี่ย
ยูทูบมีหมดอ่ะ
เออ
นี่เป็นบ่ข้าวซอยนี่บ่ โอ้เปลี่ยนไปเยอะขนาดเลยเนาะ
ขวามือ
จะไปซอยไหนก็
ใช่ไหม เออวันที่ฝ่ามือ ใช่ไหมมาได้มานี่กี่ปีละ เกือบสองอะ
โอ้เกือบสองครับ
เออ
สองปีแล้ว
แต่บ่าวเหนือสาวอีสานปีปีน้อยๆ
อืม
อันนี้ถ้าเป็นบ้านเฮาเรียกว่าถนน
ขายเหรอ
ถนนแฟชั่นถนนคนเดินเนาะ
ตากแดดนะ ช่องจู กลับมาเยือนอีกครั้งแล้ว
ถนน <laughs> โอ้ลิขสิทธิ์โดนลิขสิทธิ์อีกอะ โอ้นี่มันก่อนนี่มีได้ลอตเตอรี่นี่มันบ่
คนเยอะคนเยอะ วันนี้คนเยอะนะ คนเยอะ
โอ้ตัวละหมื่นก็ได้นะ
หน้าหนาวแล้วเหรอเนี่ย
เออ
มันมีไส้ยักษ์ดิ มันมีไส้ยักษ์
ตัวละหมื่นนี่เขาถ่ายอยู่ได้นี่
สงสัยไม่มีไซส์เรา
<laughs> มันมีไส้ยักษ์จังวะ มีแต่ มีแต่ไส้หนู
วันนี้เป็นเป็นวันเตรียมของนะน้องแมนเนาะ
วันดาวันดา
เออวันดาแล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นวันไหว
โอ้วันไว้ วันนี้ตั้งเกาหลีปกติจะทอดนั่นทอดนี่เนาะ
เออแม่นอยู่ ทำกับข้าวไว้รอหน่อยเนาะ
เข้าไว้
โอ้ผู้มานี่งามอยู่ด้วยนี่คู่ละสองหมื่นได้ สองหมื่นเก้า
ไม่ใช่อ๋อยกันเนี่ย
เนี่ยคู่ดำเนี่ย สองหมื่นเก้าอาชีพ
มีแต่ไส้น้อย
รองเท้าเด็ก
มีไส้น้อย ไม่เขาก็ขายถูก
วันนี้มาพอรองเท้าเจ้ากูไม่ต้องเลย ซื้อในกูปังปัน สู้
แล้วเลทมึง
เรื่องในภูปังผานี่มี
ปานนี่มัน
เอาเลด
อยู่ไหน
ช่องจูเอาเลด
ไกลเหรอ
ไปไปเอาเลด ถูกถูกมาก
อ๋อ
มีลูกไส้
ไปซื้อในภูปังตอนก็ส่งเขาพันคือ
พันนี้ขึ้นเงินเด้อแสนสาม แสนสาม
สวัสดีช่องจู <laughs> อีกรอบหนึ่ง โอ้เหมือนลำได้มาแต่กะ
แม่นอยู่
งามแค่จะมันเจ็บ
จำตาจำตา
ค่อยพอกันนะ
ใส่ได้ไหม
เนี่ยครับ
ค่อยพอได้กันนี่นี่
ใช่
คุณแหวนสี่หมื่นเก้านะ
เจ็บปี
ถ้าก่อน ถ้าก่อนเชฟแมนมาขายของอยู่นี่อ่ะ
นี่ค่ะนี่
เนาะ เชฟแมนมาเปิดธุรกิจอยู่นี่นะก่อนเนาะ แม่เนาะ
ขายเยลลี่
ขายยังเหรอ
เยลลี่
เยอะเลย
อ๋อเอาเตี้ยสองพัน แต่มีคนซื้ออยู่แล้วเนาะ
เป็นมิเป็นจังกับรถเข็นนี่อย่างไหมเนาะ
แผงร้อยแผงร้อย
แผงร้อย เนี่ยครับเชฟแมนขายอยู่หน้านี่ก่อนเนาะตอนชั้นไหนเหรอ
วิ่งหนีเทศกิจ
เชฟแมนมาขายได้เป็นเดือนหน่อยเนาะ
ครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยย้ายงาน อะไรนะ สามสาม สามสามไม่ได้ สามห้าล่ะ สามสามห้าก็ได้สามห้าสามหกก็ได้
นี่เลยได้เจ้าของร้านขายเองเลย
แต่ก่อนเชฟแมนเชฟแมนนั่งขายอยู่ไหนเหรอ
เอาไปใส่แล้ว
อยู่นี่เนาะ
แล้วจุดจุดนี้
แม่นกันนี่ก็ใช่ไหม
แม่แม่
ฮะ
นี่ขายยังก็ นี่ขายยังวะ
แต่ก่อนใช่ไหมขายก็อยู่นี่เนาะ
เต้นมีเต้นแดงเลย
เออมีเต้นแดงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เลขเลขคือว่าที่เขาโอลิฟยัง
เล็กเล็ก โอ้คนเยอะเลยพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปิดคลิปก่อนกลับห้องก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งรถเมาส่วนตัวของเขาว่านี่ เบนนะ อาเชฟ เมาครับพี่น้องเอ้ยเชฟแมนพานั่งรถเมล์วันนี้ จากกลางวันมาถึงกลางคืนเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ทุ่มตัวเลยนี่
สุดยี่สิบสามแล้ว
ทุ่มยี่สิบสามนาที บนรถนี้อยู่ห้าคนครับคนครับหกคนนะพี่น้องเอ้ย พา พากันเที่ยวเกียร์ช่องจูคนหมดนี่เลย เดี๋ยวรอบดึกมันจะมีหน้ากันหมดแล้ว ไปขอบคุณทุกคนนะครับปิดคลิปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ้าว